สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับเมาดำครับ
<laughs> เดือกดื่นตื่นเดือกดื่นมูตื่นหมดแล้วล่ะพี่น้องครัวป่าหัวตะเลวค่ะ กับทีมงานกับครอบครัวนี่ล่ะค่ะก็เลยสิพาพี่น้องมาเนี่ยค่ะ มาจุ่มเนื้อแซ่บๆนะคะโรงงานนี่
จุ่มเนื้อเด็กจุ่มเนื้อเด็กครับ
จุ่มเนื้อเดือกเดือกอีหลีพี่น้อง โรงงานนี่เนาะค่ะกะนี่ล่ะพี่น้อง กินเนื้อโลจากโลกลัวๆกะโลหนึ่งผักสวนหนึ่ง
ผัก 3 โล
เนื้อโลหนึ่งผักสวนหนึ่งแต่ว่าบ่ได้เน้นเนื้อเขาได้เนาะค่ะเน้นเส้นเน้นผักเน้นนั่น
มาม่านี่ใครครับ
มาม่ากับไข่ไปพี่น้องมาค่ะ
มาได้จ้า
มากินเมนูนี่ละง่ายที่สุดละค่ะ แซ่บๆแล้วก็บ่ยุ่งยากเนาะพี่น้อง
ตึง ตึงง่ายแล้วก็ตึงอุ่นจ้ะ
มื้อนี้บ่แม่นจิ้มจุ่มเด้อค่ะ เป็นแจ่วฮ้อนซะเนาะเธอเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นแจ่วเพียนะคะ
ว่าแม่นต้มมาม่าวะเธอ
มาม่าเส้นสุกแล้วต้นน่ะ
มาได้จ้า
ของใครบ้าง
โอ้
อ้าว
อ้วนแสบตา
มาเด้อพี่น้อง มาม่าก่อนเลยค่ะ
มาเอาเส้นไหมลูก
เอาได้ไหม
เอาไหมเนี่ย เอาละ
ถ้าได้ยินเสียงกลก็บ่ต้องตกใจนะเจ้าพี่น้อง เด็กอีหลีจ้ามื้อน่ะเด็ก
เดือกอีหลีเดือกคักเดือกเนี่ยค่ะ
ผู้ลางคนก็นอนหลับก็มีจ้ะ
คนนอนได้เป็นตื่นแล้วเนี่ย
ไปอยากกินได้บ่ล่ะ
พี่น้องปลาคิดว่าปลาเนี่ย
มาม่า ร้อย
บ่เหม็นบ่อยู่ลอย ขนาดใครไปน้ำหนัก
ลุงบอกกินมาม่า แล้วเครื่องปรุงผัก
ผักไปอยุลุม
ทางบ้านสลบอยู่
คุณอ่ะ ผักจ้าผักจ้า
จ้าออกจากใจไหมจ้า
ออกละใส่ไหมเลย <laughs> บ่แล้วต้องแก่แล้วต้องเคลียร์แก่เนี่ยตัวเองสิได้เป็นเขาแก่นี่แก่นั้นเขาก็จะกินได้ละ แก่นี่ก็สุกไป
เสร็จน้ำเป๊ะสุกก็ดิ้นน่ะละเอาไหมลูก
อ้าว เธอใส่แก่นี่เธอหน่อยนึงนี่
เอา เออหนูกินไปเลยหนู
หม้อนี่เพิ่นฮ้อนดีเด้อค่ะ พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่โฟกบัวบัวบัวซื่อๆ เพิ่นเก็บความฮ้อนแบบ เออ
โอ้ผักเต็มเยอะเลยทั้งลุมนี่
พอยดีอยู่จ้ะ
พอดี
ผักกับห้วย
บ่ต้องไว้จน
ผักสุกแล้วคุณ
คุณซื้อไว้ซึม
<laughs> ให้น้องสายสื่อมาให้
มาเด้อจ้าโอ้
พอยดีอยู่แม่พอยดีอยู่
ลมดีวีมันก็ดีป่ะ
พอย
โอ้เนี่ยป่ะ ไปอยู่ สดน้ำร้อนๆเลยหนูอุ่นดี
ผักขนาด
โอ้คือคนจีนเลยกิน
เพราะว่าบางเทื่อพี่น้องก็สิเห็นเด้อค่ะ ไปหาปูหาปลามาเป็นหยังคือได้กินแต่อันนี่ ไปหาปูหาปลามาค่ะเฮ็ดแต่ปูแต่ปลาอีหลีเด้พี่น้องว่ามีเวลาเฮ็ดได้กินปะเนี่ยก็เลยพาพี่น้องมากินเมนูแซ่บๆเลย
มันอุ่นดีจ้า มันฮ้อน
โอ้พอยดีอยู่ ไม่อยากกินตอนนี้
ตุ้งตึง
พ่อหนูอะ
ไปย่าเตียงหนู อะไรนะสูบน้ำเหรอ
ไม่
โอ้
โง่ โง่กินโคกๆอยู่โกนเสยหน่อย
ความสุขไอ้ความสุขมันอีหลีเด้อค่ะ น้องใจกับนอนโกน หลานกับปูกับหัวหยอกกันอยู่ในรถเข็นอย่าไปให้พี่น้องเบิ้งนี่
อ่ะรถเข็นที่ไหนรถซาเล้ง
เอาตาเรื่อง
นอนรถซาเล้ง เอาขนมไปกลางเป็นบ้านตุ้มกัน
อยู่เดินพุ่นละบัดนี้
มันยอมหนีจากกัน
อยู่เดินวันนี้พี่น้อง
เดี๋ยวคลิปนี้หนูจองนะ
เอออะไร
เห็นว่าก็เห็นก็ยังน้องพยาบ้านนอนอยู่มันบ่เดึกแล้วจ้ะ
บอกให้เขาอันบอกให้เขาห่มกับบอกเขา
เดี๋ยวให้เบิ่งเวลา
กินได้หลาย
เนาะ
ก็กลับไปเลย
ลูกสุกนะ
ว่าเครียดไปยิ้ม
จ้างไปที่อย่างกัน
ว่าเครียดไปยิ้มไปยิ้มบ่น้ำกัน
เออ
เครียดผู้สาวไง
เวลา
อืม
00เนาะจ้ะ
00แล้ว0015
หนาวไม่มี แต่ว่าไก่ได้เมนูนี้มาซอยกะ
นี่แหละเนื้อยังก็จุ่มเนื้อเดึก
เนื้อเดือดคักแน่นะ
ไว้เดียว
พอยปะ
ไว้
เดี๋ยวมาพานดู
เนื้อบ้านตาย น้องพยากระถากินแต่จิ้มจุ่มแต่ว่ายอมหลับยอมนอน
แบบกัน ไปเรื่อยครับ
เห็นเนี่ยเราไปแล้วเนาะ
เห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาลงอีกเขามาม่าเขาดิ
มาม่าเป็น
คนกินมาม่าดีอยู่มาม่าเป็นตุ๊ดมือนี่
มาม่าเป็นถุง
มามา
ผักค่อยอยู่ไหนมุมนี้ มุมนี้ไม่กินผัก
เอาป้อนวันนี้ป้อนเน้นผักเหรอ
ป้าเน้นผักทุกวัน
โรงงานเคลียร์ผัก
ป้าอยากให้หนูอิ่มท้องไงอยากให้ครอบครัวอิ่มท้องกินเนื้อกินอะไรอิ่ม
หมกคือนี่จะของ
<laughs> ป้าก็เสียสละว่าไม่กินเนื้อไงป้าก็รับผิดชอบผักไป
พี่น้องจะให้น้ำนะเหรอ
<laughs>
บ้านกินผักกินไปกินมาเดี๋ยวเผื่อมันอ้วนนะ
อืม
กินผักเออเห็นไหมนะร้านบอกไว้นะกินน้ำผักไหนคืออ้วนประมาณนั้น ผักไขมันเหรอผักนี้ไขมัน อ๋อลงไป
อืม เคลียร์ทางนึงไปแก่นึงสิก็นะเนี่ยผักจุ่ม แง่ๆลงไปกัน
ทุกอย่างน่ากระติกขนาดนี่แหละ
ผักกับธรรมศาสตร์
เนี่ยอะไรลาไปตลาดเอาไหม เห็นไหม
เห็นไหมลูก
เมื่อสวนละอีหลีมือเนี่ย
เห็นไหมลูก
มือนี่ไปลื้อสวนเลยหมดเลย
เห็นไหม
เอามาหมกไป
เดี๋ยวปลูกไหม
เนี่ยเสียดาย
เอาใส่ไหม
ดิเป๊ะ ใช่ไหมน่ะ
หมอลำกับพ่อหมอลำ
เดือดด้วยตัวไง
ยังวางนอนนะที่เหรออินชอน
ไม่ใช่อันนี้เหรอ ใช่ไหมน่ะ
เจ้รวยมื้ออื่นอัน
อันนี้ไม่ใช่
มื้ออื่นอันเฮ็ดงานเสร็จนะมาปลูกผักซอยนี่เด้อ
ตอนแรงมา บงพักมาเถอะ
เวลาเลิกว่าต้องถามนะก็คือคำเก้านี่แหละ
บงพักกับสิบ่แล้วไว้ก็ขัวปลาอยู่เปล่า
อืม
ปลูกเขาปลูกเอาเลยเจ้
อืม
ปลูกผักไว้กินเฮานี่แหละ แล้วเห็นต้นขนาดจะไปไงกระดอกกระเดือก
อืม
น้ำขักเนาะ
อืม
มาแล้วจ้า เป็นนุ่นน้ำกัน
ถือปุ้นถือยังน้ำคัก
อีกกี่แบบ
อืม
คือแบบน้ำไปเลย
นี่ห่างกินไม่ได้หรอเอา
แล้วก็อยู่เลยโดนอีก
พัฒนากันงามๆเลย
มันละลายงาน มันเนี่ย อันแปลงนั่นคือมันกินไม่ไหว
ใช่เลย
เห็นไหมที่คอยบ่งไว้ คันแปลงนั่นคืนมากินเจ้ากินรสมันกินไม่ไหวพักขนาด ถ้าที่ไปพัดไปนะ
น้ำก็คือแบ่งไหม
ทุกมือก็น่าอึดทุกมือนี่หมูอึด มันอยู่นะ ตะกี้งั้นเนี่ยห่างหาจะขนาดง่ายง่าย
ผักหอมเอางามงามเลย
ตอนนี้นะ
หอมบัว
ตอนนี้บักเล่น
ตึงๆนุ่ม
กับบ่ยอมกินของเจ้าของ สุกเต็มคูละแดงจึ้งครึ่งพยันได้เฮ็ดเบี้ยอยู่หรอกอย่าไปเฮ็ดพันอยู่
เอาให้ลุงนะคะ
อืม
จะถึงไปขายมา
กินบ่ทันเนาะมันหลายเนาะ
เพราะว่านี่บักเล่นน่ะอย่าไปเก็บตอนมันแดง
เนี่ยแดงจึ้งครึ่งเต็มต้นเยอะ
เพราะว่าผู้ลังคนมันซื้อไปเป็นบ้านที่กินเนาะ
ทุกจนอันแดงคักอีหลี
<coughs> น่ะ เก็บออกเลย
แดงจนซ้ำ
ใส่ถุงไปขายน้ำ
อืม
รับดีมา
โอ้อุ่นดีจ้า มาได้จ้า
เนื้อกับพายนะ อืม อืมใช่ได้แล้ว
บ้าเบี้ยวเขาบ้าเบี้ยว
เอานะบ่ละ
เนื้อสีพลอยอยู่เนี่ย
ได้น้ำได้
ไฟดีอยู่มั้ย
นะ อร่อยไหมเป เรียกให้ผู้ชมทานด้วย
คุณพ่อนั่นมาเหรอ
ไม่ไงเนี่ยเรามักเส้นเห็นปะ
นี่หยังก็
โอเคสิ
บักตังตายมันบ่ร้องเขาบ่ร้องถูก
กินเส้นดีเนาะ
เส้นดี
ตังตาย
ก็ตัวนึงกิน
สงสัยเพื่อนว่าน
ญี่ปุ่น
มาม่าดิ
เอาเลย
แล้วมันบักญี่ปุ่นหัวไม่ใหญ่
ตัวนึงมักมาม่า มักมาม่า
โอ้ <laughs>
มากินก็แซ่บ
กินก็เส้นไม่ตัวนึง
เปละ รอมาเก็บพริกไปขายให้ป้านะ
บางทีก็จะเหลือเครื่องด้วยให้ร้านเก็บ
ให้นึงแล้วเรียกกระปุก
กินซ้อนเล่น เก็บบักเล่นให้ป้าจ้ะมื้อนั้น
เรียนมาสุก
มะเขือเทศนะจ้ะ เล่นเขียว
เล่นเกี่ยวเมื่อต้น
เขาก็สิเก็บเอารถจ้ะ
เก็บเมื่อทุกหน่วยมัน
บอกให้เขาเก็บเด้
หัวจะออกมาจากดอก
ไม่ได้บอก
เก็บเอง
ย่างไปเห็นเขาถามว่าอันนี้อะไรอย่างนี้นะ
เด็ดมาความเนี่ยเด็ดแล้วผมมาถามเนี่ย ว่าถามวันเด็ดเนี่ย
ว่ามันเป็นผลไม้เป็นหมากไม้อหย่างสิ
คอยเรือบักเขือม่วง บักเขือเหงาบ่น้องเอิญ
เดี๋ยวย่างกับคนแซ่บด้วยเหรอ
หวานเด้
บักเขือเหงาเลยอ่ะ
มันหวาน
หวานเยอะ
เอาไปซื้อซองมาเพาะไว้
ซุปไข่กับแซ่บ
นี่ล่ะ
ผัก
ร้องที่บ้านแม่ค่ะ
บ่
ซื้อซองมาใส่ ซื้อซองแล้วก็มาเพาะ
บังกล้าก่อน มาเด้อพี่น้องแซ่บเลยค่ะ
<laughs> เอาหนาวมากินนู้น
อ้าวว่าแม่รับหรอวะเสียงเงียบเลย
เอาเฮ้อเอาผักในแกนี่นะ
<laughs> กูกับร้านเงียบ
กินหยับแล้วจิ
รับแล้วแบบ
ผักก็กินสะดวกสบายค่ะนี่แหละรู้สึกนะมากมาก คอยมีผักอยู่ในสวน
อืม
อยากกินย้ำได้ละได้ไปเด็ดเอาโลดเพราะมันจะกินจิ้มจุ่มได้ค่ะกินข้าวกินน้ำนะต้องขาดผักก็ได้
อืมเนี่ยมันลง
ทุกนี้ครอบครัวเขาก็กินผักคะน้าเก่งอีกเนาะ
เสร็จมาใส่บ่ลูก ต้มใส่
อย่าแง่มาไปพี่หมดเขาอ่ะเป็ดอยู่ทางนี้เด้อสุกหมดหลังถึงเนื้อกูนะ
มาเด้อจ้า
<laughs>
เขารอบดึก
มากิน อุ่นๆน้ำกันเด้อจ้า
แจ้งว่า สูงผัดได้เนาะ
อืม บ้านั่นมันยังมีกลิ่น
ครับพี่น้อง
แซ่บเยอะแต่ว่ามันบ่เข้มข้น
คาวๆ เขาบอกเขาใส่เครื่องหลายดิ
มันใส่เครื่องหลายอ่ะ
เขาใส่ตะไคร้ใส่หยังหลาย
แก้วห่อในผัดแซ่บๆนี่แซ่บให้ได้พี่น้อง
ให้ใบมะกรูดน้ำมันแม่ไม่ได้ใส่
เชียมขมแน่หน่อยนึง
วันเอาออกแล้วแล้วมันหนา ใกล้ละ ใกล้จะได้ละ
เส้นอันนี้มันน่ะ
อืม
มันเละเร็วลูกเอาขึ้นเลย
อืม
อ๋อ
กินดีเนาะ
มาเป่าอีกเด้อ
ก็อยากกินเส้นดี
มันฮ้อนจ้ะ
มาห่อน
เอามาก่อน อืม มันกินมันฮ้อนแล้วอีกส่วน อืม
ลูกหลานก็มากน้ำ
อืม
คนนี้ยังบ่นึกอะไรหรอก นึกพูดกับร้านนั้นยุรถเข็นนะพี่น้อง
รับละ
รถซาเล้ง
เออรถซาเล้ง
รถเข็นอีกอะ
มันพูดนี้ยังว่านอนอยู่
รับละ
เปอยู่ติ
อืม
พอเงียบละรับแล้ว คนนี้ซาเล้งเลย นอนเฝ้ากันจ้ะ
เอาหน่อยช่วยครับ เนื้อคีบเอานะ เดี๋ยวนั้น
ก็อยู่ที่ละตั้ง
ทุกเล่างามเลยอ๋อ ให้ฉันชิคีบไข่ฉันคีบบ่ได้ดิเนี่ย เออได้อยู่เอาดีได้หาอยู่
ใช่ไหมล่ะ
เอามาเจอ
มันกินรู้สึกมั้งเหรอ กินดู
กินดูเขาบอกว่าเด็กกินไข่ รสเคี้ยผัก
อืม มาได้จ้า
สวนไม้น่ะขนาดไหนแม่เห็นว่ากำลังงามค่ะ
กำลังเก็บ
อืม
เลยกูยกโยกมาขึ้นเลย อุ้ยกูยกโยกมาขึ้นเลย
บัก แอวหักเด้
ไปเข้าไปเฮ็ดอาหารกัน
ถ้าห้ามกันเนาะ
ปลาสามกันละมั้งพี่น้อง
นักกระดอก
ปลากระเดิดค่ะปลากระดีนี่
มันกระมังหน่อยด้วย
ขาวงามงาม
กระมังยักษ์
ขาวงามกระดอกกระเดืออันซ้อน บัดแห้งที่เป็นเนี่ย สั่งให้พี่น้อง สั่งเขาได้กับบ่ฮอนกินจักเทื่อ
มัน
ว่าป่าน้ำมีอ้วนเนาะ
ปลาอ้วน ปลาแซ่บอีกแล้ว
ปลาบ่แม่นปลาไข่เลยคันปลาไข่มันเป็นปลาจ้อย
แล้วก็อย่างเนาะ
มันจะขาวค่ะ
อืม
ปลาอันขาวหมุนแห้งอ้วนหัวเป็นลุมเต้ย
ไม่เป็นคนนี้
นู่นน่ะ
ฮะ ไม่ดีนะ
อืม
หัวไปหัวมารับอ่ะ
<laughs>
ปูลงรถเลยแหละ
ลงรถได้ละ
ร้านละ
น่าถูกอีกแล้วค่ะ ของอร่อย
อยู่บ่เหรอให้อยู่บ่
แต่ย่าหนูจะทำได้ไหมหนูต้องกินผักวันละชิ้น
ไปนอนบ่
ต้องหัดกินผักนะ
ไม่อยากแล้วมากินนั่นผักกันสลัด
อืม
ไม่หรอก
ลูกเพิ่มมากินนี่เยอะ
<laughs> เมื่อคืนเนี่ยต้มมันนั่นให้ ต้มน้ำซุปนัวให้ หมูมากินน้ำกับอะไร
มันก็สิน้ำซุปนี่ละ
นี่จับแยกไว้
เอามาอีกสิ เอาไปอีกบ่ พอแล้ว
แซ่บปะ
แซ่บดีจ้ะ อุ่นดีเนาะ
อุ่นดีจังหวะ
พอเด็กมามันลง
อ้าวเฮ้ยอ่ะ เอามือมา
รู้แล้ว
อะไร
ไม่ชอบ
ไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอัน พี่นกฝากมาให้
นี่เลย
แซ่บนี่มัน
กินมาดิ เด็ดขาด ลงนี้บอกครับคือว่าไง เอาละนะ
เอาแล้วลงมาเอง ผักรวมจริงมันกับแซ่บนี่แหละเนาะมันได้กินหลายรสชาติ
มีถูกแบบ
กวางตุ้งยาวกวางตุ้งฮ่องเต้ โหระพาผักกาดขาวกะหล่ำ
เบอร์พังมาให้
หอมดี
ว่างหันกว่าบาเซียนเด็ดฮอดผักบุ้งนะ ผักบุ้งตายแย่อีหลีดิ ตะไคร้ล่ะกิดกิดเลยเอาผักบุ้งมาปล่อย เพื่อไปใส่เป็น
ลื้อออก สืบน้ำมาเครือยังก็ตายก็ยังฟื้นคืนอีก จากผักบุ้งกินกลายพันธุ์เป็นผักบุ้งเครือ
รอแล้วใช่ไหมว่า อิ่ม
อิ่มเลยล่ะบัดเนี่ยค่ะพี่น้อง สุขสมใจอีหลีค่ะ เมนูเนื้อเด็กเนาะค่ะมื้อเนี่ย หนีบ่พ้นอีกคือเก่าค่ะ จิ้มจุ่มแน่เนื้อย่างแน่เลยนะฤดูกาลนี้ก็กินบ่อยขึ้นเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นอาหารที่ว่าเข้ากับบรรยากาศและอีกอย่างค่ะกินเข้าไปก็ทรงมีแฮงท้องเด้ค่ะเป็นเมนูง่ายๆกินผักกินหญ้าไปนำนี่แหละพี่น้อง ที่ในกับไว้ซะนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ก็เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ